ถ้าผมบอกว่าคุณสามารถวัดความสนิทกับคนรู้ใจหรือกับเพื่อนของคุณ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเล่นกับเพื่อน แล้วโจทย์คือจิตใจของเพื่อนสนิท ถ้าเกิดว่าปัดไปทางซ้ายก็คือสกปรกไปทางขวาคือสะอาด คุณจะเอาไว้ตรงไหนล่ะ นี่คือเกม Wavelengths หน้าปัดวัดใจ บอร์ดเกมสุดจี๊ดที่จะทำให้คุณรู้ว่าเพื่อนคุณเข้าใจคุณแค่ไหนกันเชียววิธี setup ก็แสนง่ายทำได้ใน สามสิบ วิเพียงแค่ตั้งหน้าปัดกับกล่องเกมแบ่งทีมแค่นี้ก็พร้อมเล่นได้เลย โดยเกมจะผลัดกันเล่นเป็นทีมเริ่มจากผู้เล่นที่เป็นคนใบ้หนึ่งคนที่จะหาตำแหน่งเป้าหมายในแถบหน้าปัด โดยวิธีการหาเป้าหมายก็จะเป็นแบบสุ่มทำการเลื่อนแป้นด้านข้าง จากนั้นทำการเปิดดูว่าเป้าหมายมันอยู่ตรงไหน และเป้าหมายเกมนี้คือเราจะต้องพยายามทำให้เพื่อนในทีมของเราเนี่ยหมุนหน้าปัดไปใกล้เป้าหมายที่สุด และในแต่รอบก็จะมีโจทย์ซึ่งเป็นการที่จั่วมานะ ยกตัวอย่างเช่น ด้านซ้ายถูกด้านขวาคือแพง ซึ่งผู้อ่านโจทย์ก็รู้แล้วว่าโอเค มันอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใบ้ว่า iPhone ซึ่งเราก็คาดหวังว่าเพื่อนเนี่ยจะสเกลราคาของ iPhone ประมาณนี้แหละ จากนั้นทำการยื่นหน้าปัดให้เพื่อนครับ ซึ่งอุปกรณ์มันดีมากๆเลย คือเพื่อนจะไม่เห็นว่าคำตอบคืออะไร จากนั้นเพื่อนในทีมต้องทำการระบุตำแหน่งเพื่อตอบว่าสิ่งที่คนใบ้จะสื่อเนี่ยมันอยู่ประมาณตรงไหน หลังจากเพื่อนมั่นใจแล้วเราก็จะทำการดูเฉลยครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนหมุนหน้าปัดไปใกล้เป้าหมายมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้แต้มเยอะเท่านั้น แล้วคำใบ้บางตาก็จะทำให้คุณสงสัยในมิตรภาพของเพื่อนว่าเฮ้ยมันคิดแบบนี้จริงๆหรอแพงของเราไม่เท่ากันสินะ จากนั้นก็จะสลับให้อีกทีมเล่น ใครได้ สิบ แต้มก่อนก็จะเป็นผู้ชนะ ซึ่งเกมนี้สามารถเล่นได้ สองถึงสิบสอง คน จะเล่นเพื่อสร้างมิตรภาพกับแฟน หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนเป็นฝูงใหญ่ก็ได้ เป็นเกมที่สนุกและอาจจะทำให้เราได้คุยกันมากขึ้น รับรองว่าคุณจะได้คาดเดาความคิดของเพื่อนในแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน ตอนนี้เกมมีแปลไทยแล้วนะ แท็กเพื่อนของคุณที่คิดว่ารู้ใจให้มาเล่นเกมนี้ด้วยกันเลย